ที่เรากำลังจะมีผลงานกับทางช่อง 9 MCOT นะคะ
ใช่จริงๆเขาเตรียมตัวยังไงบ้างแบบมาเดินงานแบบเนี้ยพี่นิว
ก็เตรียมตัวยังไงคะ
ต้องเตรียมตัวยังไงนะรุ่นพี่เลยค่ะนี่พี่ๆมาเต็มงานเลย น้องๆอย่างเราเนี่ยนะรู้สึกว่าเจอพี่ๆสูงยาวกล้ามใหญ่ขนาดนี้ตื่นเต้นครับตื่นเต้น
ตื่นเต้นเหรอฮะ
ก็เลยพยายามเตรียมตัวมาให้ดีที่สุดกันวันนี้
ต้องเสิร์ฟ moment นะคะอยู่ในงานแบบนี้
เรียกว่ามาเจอกับศิลปิน แล้วก็นักแสดงรุ่นใหม่ ๆ ก็ทำให้พวกเรารู้สึกว่าตื่นเต้นกับการทำงานมากยิ่งขึ้น เพราะว่าศิลปินไทยเดี๋ยวนี้ก็เก่งหลายด้านทั้งเป็นนักแสดงด้วยแล้วก็เป็นนักร้องด้วย
ฮะดีใจไหมที่วงการบันเทิงของเรามันเปิดกว้างมากขึ้นแล้วก็สามารถจัดงานประกาศรางวัลแบบนี้ได้ด้วย
ดีใจค่ะแล้วก็ภูมิใจด้วยนะคะ กับหลาย ๆ ค่ายและรวมถึงค่ายของเราเป็นค่ายใหม่ค่ะ ค่าย BBD Entertainment ซึ่งจะมีศิลปินทั้งหมดที่เห็นอยู่นะคะ <laughs> รวมถึงพวกเราเป็นผู้บริหารนะคะ ก็พร้อมเสิร์ฟกับคอนเทนต์ใหม่ ๆ แล้วก็ซีรีส์ที่ปังแน่นอนสำหรับปีนี้ค่ะ
แอบถามพี่เมย์พี่เป๊กไม่ดูซีรีส์วายไหมอะพี่เป๊ก
นี่ไง
เออ
ไม่เห็นเลยนี่คือ
นี่รุ่นอะไร
Y
Gen Y
อ๋อเหรอ
Y ไหนก็ไม่รู้ก็ดูบ้างครับตอนแรกก็เสร็จเพราะว่าตอนแรกก็ไม่ค่อยดูใช่ไหมแต่พอว่าไม่ใช่เรื่องของตัวพ่อวันนี้ตัวแม่เป็นแบบผู้บริหารค่ายแล้วเราค่อยเสพไปเรื่อยๆก็เออสนุกดีก็อินอยู่นะชอบชอบชอบ
หลายคนอาจจะมองว่าผู้ชายอ่ะเขาดูซีรีส์วายกันจริงๆไหม
ก็ดูนะหมายถึงว่า
ไหม
พอดูเราก็รู้สึกว่านี่คืองานศิลปะ แล้วเรารู้สึกว่านี่คือทุกอย่างคือ product ส่งออกของประเทศไทยเพราะทุกคนอ่ะรู้สึกว่าเรามีน้องๆหลายคนอ่ะไปดังทั้งญี่ปุ่น มาเลสิงคโปร์ฟิลิปปินส์แบบที่รู้สึกว่าเฮ้ยภูมิใจในน้องๆคนไทยทุกคนที่แบบแสดงได้ดีแล้วสุดท้ายคือส่งบทบาทได้ดีผมเชื่อว่ามันคืองาน production อย่างหนึ่งที่เราอยากจะทำด้วยใจอ่ะแล้วก็ส่งออกมาทำให้งานที่ดีที่สุด ทุกคนแล้วพอเสร็จแล้วเห็น feedback ดีคือแฟนคลับเยอะมากไม่ใช่แค่ประเทศไทยแต่ทั่วโลกเนี่ยเป็นสิ่งที่เราภูมิใจมากตอนนี้มากกว่า
น้องๆล่ะคะวันนี้มาร่วมเดินเป็นยังไงกันบ้างคะ
จริงๆก็ตื่นเต้นครับ เพราะว่า
คนเยอะมากวันนี้
ใช่แล้วก็มีเราวีโชว์พิเศษด้วย
ด้วย
ใช่ครับ
คิดได้ไหมคะว่าเป็นโชว์อะไรยังไง
จริงๆ เราอยู่ค่ายพี่นิวเนาะพี่นิวก็คือเป็นศิลปินนักร้องใช่แล้วเราเหรอจะพลาดได้ว่าเราก็ต้องมีโชว์ร้องเพลงและเต้นด้วยครับผม
โดนเพลงมากับมือเลยไหมคะ
ใช่ครับ
เพลงมากับมือเพลงทุกเพลงจะได้ยินพร้อมกันในงานนี้เป็นครั้งแรกในโลก
เราถึงฝั่งโน้นค่ะฝั่งโน้นค่ะพี่ตินาค่ะมา
อันนี้รุ่นพี่สายวาย
โชว์ได้ไหม
เป็นยังไงบ้างครับมาร่วมงานเป็นยังไง
เลย
เลย
เสิร์ฟเลยเหรอเลยเหรอ
ขอโทษพี่ส่งด้วยนะคะ
การแสดง
การแสดงการแสดง
เป็นยังไงบ้างคะมาร่วมงาน Y เนี่ยวอ
ก็คือฝากเรื่อง Air Moment ด้วยนะคะคือจริงๆแล้วเป็น Boy Love ใช่ไหมคะแต่เขามีแบบ hidden gem ในเรื่องค่ะ มี girl girl ต้องมาลุ้นกันว่าในเรื่องเนี่ยนี่น่าจะคู่กับไมค์ก็ได้หรือว่าคู่กับเขาคนไหนก็ได้
แหมเราในทุกวายเลยนะ
หรือว่าจะคู่กับผู้จัดหรือเปล่า
นี่อาจจะคู่พี่เป๊กก็ได้นะ
เอาเหรอ
อันนี้
งงหมดแล้วตอนนี้
ผู้จัดไม่ยอมไม่ว่า
ไม่ละครับเป็นยังไงบ้างคะมาร่วมงานประกาศรางวัลแบบนี้
อะไรนะคะ
มาร่วมงานประกาศรางวัลแบบนี้เป็นยังไงบ้าง
รู้สึกแบบ ตื่นเต้นแล้วก็สนุกมากคือยังรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้มีโอกาสแบบมาร่วมงานประกาศรางวัลตัวนี้ก็ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆค่ะยังไงก็ฝากติดตามกับอีกหนึ่งผลงานซีรีส์คือ ไปเราบอกเลยว่าเรื่องนี้พลิกบทบาทมากไม่เคยได้เห็นมาก่อนแน่นอนค่ะ
จริงๆดีใจไหมที่วงการบันเทิงของเรามอบรางวัลให้กับความหลากหลายทางเพศได้ด้วย
ใช่ค่ะวันนี้ก็ยินดีมากๆเลยรู้สึกว่าทุกวันนี้คือสังคมเราเปิดกว้างมากขึ้นแล้วก็วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ได้เห็นศิลปินดาราที่มาร่วมงานเยอะมากแล้วแบบก็ยินดีกับทุกคนที่จะรับรางวัลเลยค่ะ
ฝากซีรีส์หน่อยค่ะ
ให้นักแสดงฝากซีรีส์ดีกว่า
มาเร็วมา
เร็ว
ครับผมก็เดี๋ยวเราฝากซีรีส์ Hair Moment โอกาสอากาศของเราด้วยนะครับผมก็ตอนแอร์วันที่ 28 นี้แล้วนะครับผมช่อง 9กด30นะครับผม
5 ทุ่ม
5 ทุ่มเลยนะครับผมส่วนก็ฝากนักแสดงฝากทั้งหมดเลยทั้งผลงานทั้งเพลง OST ของเราด้วยนะครับผมทั้งสี่เพลง
EP แรกวันไหนคะ
ที่8นี้ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ